รรมชาติของที่นี่
หากฉันจะรัก
นะครับ ท่านก็
ใคร
ได้สอบถามเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ
สักคน เรื่องของเหตุผล
ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆสวยงาม
สำคัญ
มากๆนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นกลำบอนมีเสน่ห์
น้อยกว่าจิตใจ จะ บอกว่ารักเพราะอยากจะรัก
ของตำบลนาชุมเห็ดครับนะครับการจัดกิจกรรมกีฬา
ก็คงไม่มากเกินไป
ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย
ใครจะมองยังไง ฉันคิดว่าไม่สำคัญ
องค์การบริหารส่วนตำบลนาชุมเห็ดโดยเฉพาะท่านนายก
รู้ว่ารัก
อนุชูเนตรนะครับท่านก็จัดมาต่อเนื่องหลายปีครับ
รักเธอจน ใจ
ที่น้ำตกสายรุ้งเนี่ยเราน่าจะไปกันสัก 2 ครั้งแล้วใช่ไหมครับน้ำตกสายรุ้ง
ไม่รู้ตรงไหน ขอเพียงแต่ให้เป็นเธอ
ที่นี่ก็มาปีที่แล้ว นะครับปีที่แล้วผมก็มาอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ
ไม่มีตรงไหน ที่ไม่รัก
นะเมื่อสักครู่
รักเธอที่เธอเป็นเธอ
เจอโอท็อปสินค้าชุมชนในพื้นที่หลากหลายครับวันนี้ก็
ไม่ได้พลั้งไม่เผลอฉันรักเธอเพียงผู้เด
นับว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ องค์การบริหารส่วนตำบลนาชุมเห็ดซึ่ง
ียว ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอ ทั้งตัวและหัวใจ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้าย
อีกสักช่วงหนึ่งนะครับเราได้
ถึงแม้จะเป็นอย่างไรไม่เสียใจ
ช่วยกัน ร่างกาย